นำทรัพย์ จะตื่นหรือยังลูก วันนี้ทำไมนอนขี้เซาจังเลยลูก ขี้เกียจเหรอ ฮะ โอ้ ไม่อยากตื่น ไม่อยากลุกจากที่นอน ปกติน้องกระปรี้กระเปร่ามากเลย วันนี้เป็นอะไร เป็นอะไร ตัวโปรดของเขาไอ้จระเข้ ตุ๊กตามีเป็น 10-20 ตัวนู่น นำทรัพย์ จะหลับต่อเหรอลูก ทำไมหนูขี้เกียจวันนี้ลูก พูดเลยไม่ฟัง พูด นำทรัพย์ ไปเที่ยวไหมวันเนี้ย อ่ะ นอนดิ้นอย่างกะลิงอ่ะ เมื่อก่อนนอนท่าเดียวสองท่าทั้งคืน เดี๋ยวนี้นอนดิ้น แล้วก็ตื่นเช้า แล้วก็มาหลับเช้าอีก วันนี้ตื่นสายมาก 10 โมงกว่าแล้วเนี่ยลูก หนูยังจะหลับอีกเหรอ มาม่าไปเที่ยวแล้วนะ มาม่าไปเที่ยวแล้วนะ ไอ้หำดำ ไอ้หำดำ นอนหงายสิ นอนหงายจิ นอนหงายจิ อู้